สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องจูนไลน์ channel วันนี้ก็เปิดร้านวันที่สองนะคะ วันแรกพอดีไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็เลยมาถ่ายวันที่สองให้ดู ก็มีลูกชิ้น มียำมะม่วง แล้วก็น้ำแข็งใสนะคะ เดี๋ยว จะไปถ่ายให้ดูสักครู่นะคะว่าจัดแบบไหนเป็นยังไงมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะคะ เปิดร้านวันที่สอง มีน้ำแข็งใส ยำมะม่วงแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูน้ำแข็งใสก่อนนะ น้ำแข็งใสก็จะมีนมนะคะ ไว้ใส่แล้วก็น้ำเชื่อมแล้วก็น้ำแดงน้ำเขียว ส่วนอันนี้ก็ไว้ใส่กับน้ำปั่นนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เครื่องปั่นมานะคะ ได้แค่เครื่องทำน้ำแข็งใสก่อนนะคะ นี่นะคะเครื่อง อันนี้เป็นเฉาก๊วยนะคะ อันนี้ขนมปัง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ยำมะม่วงนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกชิ้นนะคะ นี่มะม่วงนะคะ ขายลูกลูกละสิบบาทนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ เก็บมาได้สองตะกร้าแล้วนะคะ ขายไปหมดแล้ว อันนี้เก็บมาใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ อร่อยมาก มีหลายนะคะ ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อมาใหม่นะคะ ลูกชิ้นขายดีมาก
มิดมิดไม่ใช่ยายกอันนี้ไปจ้ะ
เป็นไงกันบ้างคะคลิปนี้ วันนี้ก็พาชมได้แค่นี้นะคะ เพราะว่า อ่ากว่าจะได้แต่ละคลิปนะคะ เพราะว่าคนก็มาซื้อของก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดให้ดูถ่ายให้ดูนะคะ ก็ขออภัยนะคะ เดี๋ยวว่างๆนะคะ จะพาไปนู่นไปนี่นะคะ ก็จะอัดให้ดูนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ใครผ่านมาก็ฝากอุดหนุนนะคะ ใครผ่านมาในโคราชนะคะ ก็อยู่อำเภอโนนสูงนะคะ ฝากด้วยนะคะ อยู่บ้านใหม่หนองบัวนะคะ ถ้าใครจะมาก็ใครอยากมาอุดหนุนก็มาได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย